ณเช้าวันต่อมา เฮ้ ฮะฮะฮะเฮ้ยเนี่ยเช้าแล้ว ดีใจจังเลยจะได้ไปเข้าค่ายลูกเสือแล้ว ต้องรีบไปอาบน้ำก่อน ไม่ให้ดูอาบน้ำหรอกไปอาบน้ำก่อนนะกิว ไงกลับมาแล้วอาบน้ำเสร็จแล้ว เร็วมากเลยใช่ไหมล่ะทุกคน <laughs> มาต่อไปก็ถึงเวลา แต่งตัวแล้วสินะตื่นเต้นจังเลย วันนี้จะเป็นยังไงเริ่มมาที่ใส่หมวกอันนี้เลยละกัน และอย่าลืมเก็บใส่อันนี้ด้วยนะ <laughs> ต่อที่ชุดเสื้อนี้ ของผู้หญิงกับผู้ชายมันจะไม่เหมือนกันนะทุกคน นี่แบบนี้เลย หมวกจะเป็นหมวกนี้หรือหมวกนี้ก็ได้นะแต่ฉันชอบหมวกนี้มากกว่าฉันแอบแย่งแม่มาใส่นะทุกคน <laughs> อย่าบอกแม่ฉันนะคะบอกแม่ฉันได้งานใหญ่แน่ อย่าคิดว่าแม่ไม่ได้ยินนะแม่อยู่ข้างล่างหน้าบันไดเองนะอาฮะแม่ตื่นกันก่อนหนูอีกเหรอหนูว่าหนูตื่นเช้าแล้วนะแล้วก็ใส่เสื้อหนาวไปเลยทุกคนส่วนเสื้อนี้ก็โยนใส่ตู้ไปเลย <laughs> ทุกคนแล้วก็ใส่อันนี้ด้วยนี่ไงเป็นไงบ้างฉันน่ารักไหมทุกคน <laughs> มาแล้วก็ถึงเวลาถือของแล้วโหหนักกว่าที่คิดเนี่ยก็ใส่ของไปทั้งบ้านมันจะไม่หนักได้ไง โอ้โหเบอร์รี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวแม่ลองถือให้ก่อนโอ้โหหนักจะลูกนี่ลูกจะไปอยู่ที่นั่นเลยหรือไงเนี่ยทำไมมันหนักอย่างนี้ไปกินข้าวได้แล้ว มีเมนูให้สั่งไหมเนี่ย นี่จะมีอยู่วันนี้กินข้าว แค่สปาเกตตี้ดีกว่าฉันชอบสปาเกตตี้หนึ่งถ้วยหนึ่งอันกับน้ำ ไม่เอาน้ำดีกว่าเอาขนมหวานเอาน้ำด้วยดีกว่าเดี๋ยวร่างกายไม่แข็งแรงไม่มีแรง แล้วก็เอาของหวานเป็นพุดดิ้งเหมือนเดิม <laughs> ฉันชอบพุดดิ้งมากเลยนะทุกคน มาต่อไปก็เป็นน้ำกันเลยจะเอาเป็น แก้วอันนี้ละกันนะทุกคนน่ากิน <laughs> มาวางไปเลย ไปวางเลยฮะ <laughs> แล้วก็วางเก็บไว้ตรงนี้นะทุกคน ชึบอันนี้ใครแอบกินเนี่ยต้องเก็บชามอีกใช่ไหมเนี่ยเก็บวิธีบลูทูธของเกม <laughs> มาต่อไปเอ้าทำไมฉันเอาของมาซะอย่างดีแล้วไม่เอาอันนั้นมาละเนี่ยโห มาต่อไปก็ดื่มน้ำกันเลย ฮึบเอ้ยอย่าบังหน้าฉันสิเดี๋ยวแย่งอย่าแย่งซีนอันนี้ไงเลิกแย่งซีนและฮีฮีมาดื่มน้ำเร็วสูด เฮ้ยอร่อย ยามสปาเกตตี้ของโปรด แล้วก็พุดดิ้งฉันกินเรียบร้อยแล้วเก็บปากเพราะว่ากลัวไม่ทัน เอาล่ะทำไมเบอร์รี่เธอกินเร็วกว่าปกตินี่ ปกติกินเป็นชั่วโมงยังไม่เสร็จเลยเย้อย่าบูลลี่หนู แม่แกล้งหนูนี่นา <laughs> งั้นเดี๋ยวแม่พาไปส่งนะ อย่าเพิ่งถือเลย เดี๋ยวแม่ถือให้ ไปใส่รองเท้าได้แล้ว โอเคค่ะแม่ อย่าหนูลืมบอกแม่ไปเลย อันนี้คือปีแรกนะคะ ที่หนูต้อง อยู่ค้างคืนน่ะ ใช่เพราะฉันอยู่ป.4 เองนะทุกคน นะ คุณแม่อย่าลืมเอากุญแจไปด้วยนะ ไป เดี๋ยวออกไปกันปิว มาต่อแยว แม่ก็มาแล้วจ้าข้ามถนนดูทางด้วยนะ เอาซ้าย เอาขวา โอเค ว่างแม่ไปได้แล้ว มาแม่ก็มาด้วยความจริงเราว่าข้ามได้เลยนะ แต่ว่า กว่าจะมาถึง หนูเดินมาไกลกว่าแม่อีก เคนก็มาแล้วฮะ เคนเอาของมาเยอะจัดเลย <laughs> ฮิฮิ ฉันก็มาแล้ว ฉันคิดว่าต้องมีนั่นไงเห็นมาแล้ว ฉันสงสัยฉันต้องลงใจอีฉันมาแล้วนะทุกคนจะไปทำตาใหม่มา อย่างแบ๊วเลย มาต่อกัน ชึบ รถฉันมาแล้ว ฉันก็มาแล้ว เฮ้ <laughs> พวกเราก็มาแล้วถือว่าพวกเราจะมาสายหน่อยก็เหอะ มาเดี๋ยวเข้ารถกันเลย bye bye นะคะมี่ bye bye จ้าใช้ชีวิตให้ความสุขนะ มาฉันขอนั่งตรงนี้แล้วกันนะ <laughs> มันดูสวยมากเลย นั่งบ้างดิ เอาแล้วเธอไม่เอากระเป๋าจากแม่เธอเหรอ ลืมไปเลย เอานี่เอาของด้วยเบอร์รี่ ฮิฮิ มา ข้างขอวางด้วยได้ไหมอ่ะมันมีที่วาง ได้สิพวกเราเป็นเพื่อนรักกันนะ ใช่ โอ้โห ผมเธอนี่บังสีหน้าฉันทุกรอบเลย แต่เธอก็สลับกันสิ ใช่ ง่ายๆสลับกัน <laughs> จริงด้วยเฮ เธอไม่ใส่รองเท้าเหรอ เออใส่สิฉันลืมไปเอารองเท้าที่บ้านฉันอะบ้านฉันอยู่ไหนนะเหรอ อ๋อบ้านฉันอยู่นี่ <laughs> ฮิฮิ จึ๊บจึ๊บ ฉันใส่รองเท้านี้นะทุกคน บางคนก็ลืมใส่เพราะว่ารีบออกมาจากบ้าน ฮิฮิ ต่อไปก็เป็น เธอแล้ว <laughs> เฮ้ เอาอันนี้ไปแล้วกันนะ ชึบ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  มาต่อกัน จึ๊บมาต่อแล้วก็ นี่ นี่ นี่เอาดวง นี่ มาเข้าไป จึ๊บ น่า เอาล่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวไอค่อยมานั่งที่แล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย